สองพี่น้องเล่นอะไรกัน
โอ้
ฮะ
อย่าเหยียบอก
ฮะ
อย่าเหยียบอกเดีย
ฮะ
อย่าเหยียบอกพี่ อย่าไปไหน เอาอะไรอะไร หมี ดูหมี หมี
บาวะ
ลูกเบอร์รี่ใช่ไหมแม่อันนี้เบอร์รี่ใช่ไหม
ไม่รู้ด้วยไม่รู้เหมือนกัน ฮะหยอกนะหยอกนะ
เดี๋ยวเจ๊ โอ้
บ้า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  ให้จิ้มจมูกหน่อยจิ้มจมูกหน่อย เดี๋ยวจิ้มจมูกหน่อยเนอะ
นี่อะไร นี่ปลาหมึก
เอาว่านาเดียจิ้มจมูกพี่วาหน่อยไปจิ้มจมูกไป อืม อืม อืม
นอนแล้ว
ว่าหยอกน้องนะ เออเออ
นอนแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละไปแล้ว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 เออ หลาย นาเดีย เออ อืม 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 อืมทำอะไรพี่ อืม
ไม่ให้ โอ้ เย็นเจี๊ยบเลยเมื่อกี้ทำอะไรมา โอ้เย็นเจี๊ยบเลย
เออเออ ให้พี่วานไป
อีมันจะรู้ก็ เจ๊ อ๋อเหรอ
อืม
เออ
อืม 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 วาวาวาเรียกสิ วาวาวา วาวาวา
อะไรคะเรียกพี่ทำไมคะ
ไปไปไป เรียกสิวาวาวา
ไปอะไร
เรียกน้องหน่อย อะไรเอ่ย
เป็ดเป็ดเหรอ ขออย่าปาก
อืม
จมูกจมูก
<laughs>
หมอจมูก
อืม อย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรง อืม อืม อืม
แม่เขาชอบจิ้มเหรอ
อืม
เด็กเด็กวัยสิบเดือนเขาชอบจิ้มเหรอแม่ ฮะ
อืม
เขาชอบจิ้มเหรอ
ใช่ จิ้ม
อ่ารูจมูกใช่ไหม
อ่า สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะลูกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะน้องสาวพี่ชาย ลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ <laughs> ลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ